สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ผมอาจไหลพางสร้างศิลป์ครับผม หลังจากมาว่านเขาแล้ว หมวกก็บ่ได้เอามา มาว่านเขาแล้วก็มาเมืองหน้าครับพี่น้อง มาเมืองหน้าเขาที่มาว่านสามไว้ล่ะพุ่นเขียวหน้า อันบวกที่ว่าน้ำขาวๆนี่มันก็บ่ค่อยจะเกิดปานใดครับพี่น้อง มาว่านสาม เรียบร้อยแล้วมันก็เกิดบ่งามบ่หลายปานใดก็สิได้น้ำมาก็สิได้ลกกาสามแล้วครับพี่น้อง
แม่นแล้ว
อู้ฟังเขียวๆพุ่นว่าทีนี้ มองได้มันเสมอกันงามแล้ว หน้าพญานาคมันพอดีเลยครับพูดหมองกันเที่ยต้นไม้หลายๆเนี่ยงามหมดเลยเขียวหมดเลย นี่นะครับบวกที่ผมว่านสามหมื่นคู่หนึ่งแต่ว่าเขียดหลายหลายครับพี่น้องเขียด กบน้อยเขียดน้อยนี่หลายครับอยู่บวกนี่เพิ่นน่ะแลน ยางมาใหม่ๆยางมาเทียแรกนี่แลนลงน้ำเต็มเลยครับพี่น้องอุดมสมบูรณ์ครับปีนี้ ฟ้าฝนดีหัวปี หน้าเขาเจ้าว่านว่านท่านก็เขียวงาม หน้าท่านเอ่อบางเจ้าก็กำลังว่านครับว่านบ่ทัน ว่านบ่ทันฝน นี่เป็นไห้ที่ผมมาว่านสามมื้อนั่นผมก็มาเมืองหน้าครับมื้อนี้ หลังจากมาว่านเขาเรียบร้อยแล้วผมก็มาเมืองหน้า มาเมืองผลงานครับที่มาไถว่านมื้อนั้น ว่านสามหม่องนี้เดินเดินนี่น้ำขาวนี่หม่องนี้ที่ว่าน นี่น้ำก็บกลงแล้วก็เกิดได้ซ้ำนี้แหละผมก็ว่าผมว่านที่ครับอยู่เกิดได้แค่นี้คุหนึ่ง นี่ นี่ก็อันว่านก้อนครับพี่น้อง ไอ้นี่มาสิมาหลายรอบแน่ มามึงติดตามเป็นระยะระยะมากับบ้านอาทิตย์ใดกับมามึงครับ เขาอาทิตย์ที่กันจักหน่อย ฟังนี่เพิ่นก็ยังบ่ทันได้ว่านคือเก่าเลยครับนี่ฟังนี่ สิว่านตอนใดบุนี่รอฝนมาอีกบ่ สิได้ว่านครับเพิ่นเพิ่งไถหุดไว้ แดดครับหลังจากฝนบ่ตกมา สองสาม มื้อแดดแห้งแต่ก็อาจสิมีฝนมาครับตั้งเข้ามามืดแนวนี้อยู่ครึ้มมาเนี่ยอยู่ พามาชมทุ่งอีกรอบครับผมมื้อนี้ อาจได้พางสร้างศิลป์ครับ น้ำก็เต็มสาน้อยนี่คือเก่า นี่ปลาไปตะหลายครับ ช่วงหน้าขอดสานี่ปลาหลายคักเดียวนี่
ไปเอาหน้าจอทีวีมาว่ะ
เอ้ยโอ้มีจอทีวี นี่ครับคนหน่อยมานำมื้อนี้น้องเพลงหน่อยนี่เพิ่นเอาทีวีมาถิ่มอย่าไปเฮ็ดได้มันสิแตก เพิ่นมาชมทุ่งนำมื้อนี้ สิเข้าไปกินข้าวนะน้องเพลงเนาะ ปิ้งปลาดุกไปงมปลาดุกก่อนกันตำบักหุ่งเดี๋ยวเมืองหน้ายายนายก่อนนี่ นายยายนายงามเลยครับพอดีครับ
ปลาดุกก็หลายซั่น
เพิ่นเอาไปกินแล้วเนาะก็เก็บขี้เก่าเพิ่นเนาะ นี่แหละครับพี่น้อง ทุ่งนาเขียวขจีแล้วครับช่วงนี้ แดดก็ครึมๆบดๆ
ไอ้ของ
เย็นสดชื่นครับ
ยังจะพอ
สูดอากาศทุ่งนา
ฟัง
ใกล้สิได้ใส่เบ็ดแล้วผ่านโฟนใกล้สิได้ออกโล่งแล้วครับ ใกล้สิได้ออกลาแล้วเมื่อคืนเพิ่นไปเมืองหนังตอนเมื่อคืนม่วนบ่น้องเพลงเมืองหนัง น้องเพลงไปได้เมืองเมืองวะ ได้เมืองอยู่
เดี๋ยวไอ้อาจจะ
ได้ไปได้เมืองตัวนี้ นอนอยู่เฮียนไปได้เมืองหนังเมื่อคืนมีบุญ
นั่นสิ
งานศพครับมีหนังมางาน เช้าก็ไปบางเต็นท์ลมเต็นท์ส่งเต็นท์ซอยเพิ่น
ใส่
รถไถกำลังสิกลับบ้านแล้ว
รถไถไอ้อาจ
แอนนี่นะครับบรรยากาศทุ่งนาบ้านเฮา อำเภอพยัคฆ์มหาสารคามฝนดีหัวปีทำนา เขียวหมดแล้วครับ สามก็เจ้าบางคนก็กำลังสามครับพี่น้องสามเขาจับจ้างสามเขาพากันสามเขา มาเมืองหน้า ผมบอกวานบ่ทันเพิ่นปีนี้ บ่งามปานใดแดดก็เริ่มออกแล้ว
รถไถมาแล้ว
มาเมืองหน้าครับ ไทยเพิ่นก็มาเมืองหน้านำ ไถนามานำกันว่าหั่น
รถไถ พ่อ พ่อมาติ
แม่นพ่อมา ไปไปเย็นที่ไทยเลยให้เฮ้ย <laughs> ปกหน้าปกตาสั่นนะให้พี่น้องเห็นหน้าเห็นตาน้องเพลงแหน่
ให้เย็นเด็ก
แอนเพลงรูปรอคนหน่อยเนาะ
จัดให้
ปึ๊บ กลับหลังหันนี่ครับคนรูปรอหน่อย มาถงมาทาน้ำใจรัก เด็กน้อยสิหาอยู่หากินเนาะเสียนเอามิมได้นี่ครับนี่คนเอามิมหน่อยนะคนเอามิม พานหน่อยเอามิมได้นี่ เพิ่นก็ดับเคียงรถไปปกติ ชุ่มขางกันเที่ย ไปเฮ้าน้องเพลง เข้าบ้านเราเด้อครับไปหากินเขาแล้วครับไปแล้วครับสวัสดีครับมาน้องเพลงสวัสดีพี่น้องเออไป
กลับบ้านเรารักรออยู่
ครับ สวัสดีครับ